จับไม่ได้คาหนังคาเขา ก็แก้แค้นด้วยวิธีนี้แล้วกัน เสร็จแล้วเหรอคะ ไปกันค่ะ แสบๆร้อนๆแน่ พี่โอ๊ตทำอะไรอ่ะ อายเขา
พี่ก็แค่ร้อนอ่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันเห็นพี่บิดไปบิดมาตั้งหลายทีแล้วนะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
พี่น่าจะกินของเผ็ดนะ เลยแสบตูด
อ๋อเหรอคะ
ขอตัวนะโอ้ยโอ้ยทำไมแสบขนาดนี้
โอ้ยทุเรศทำได้ไงวะที่ร้านอาหารจะอ้วก
ไม่ไหวด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัลโหลไอ้ฟุกมึงเคยแสบๆคันๆที่น้องชายมึงหรือเปล่าวะ เหมือนน้องชายมึงไฟกำลังไหม้ยังไงไม่รู้
อะไรนะ บ้านน้องชายมึงไฟไหม้เหรอ
โหเอ้ยไม่ใช่แบบนั้น น้องชายที่กูหมายถึง คือช่วงล่างของกูอะมันแสบๆคันๆยังไงไม่รู้อะมึงช่วยกูหน่อยนะ
มึงจะให้กูช่วยยังไงกูไม่ใช่หมอ
โถ่เอ้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกโอ้ย
ชอบไปเอากับคนอื่นดีนะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย นี่พี่โอ๊ตมันกล้าพาผู้หญิงมามีอะไรกันถึงในรถได้เหรอ พี่ทองไม่ทำอะไรเว้ย น้องชายบอบช้ำขนาดนี้ ดูสิ ยังจะไปมีอะไรกับคนอื่นอีกได้ไหม
โอ้ย โอ้ยแสบจังวะ โอ้ย โอ้ย แพม พอดีงานพี่เข้ามาด่วนนะ เดี๋ยวพี่ไปจัดการก่อนนะ ไปก่อนละ
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ก็นี่มันวันครบรอบแต่งงานของเราเลยนะ พี่จะทิ้งฉันไว้อยู่คนเดียวจริงๆหรอ
พี่ขอโทษ พี่ต้องรีบไปจัดการจริงๆ ไปก่อนนะ
ไอ้โอ๊ต เรื่องระหว่างเราสองคน แกต้องเก็บเป็นความลับ ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดนะ
หนังนั่นมันเป็นใคร
นะ ฉันขอร้องละ
ชู้ที่พี่โอ๊ตแอบคบ เป็นผู้ชายงั้นเหรอ แล้วนั่นเล็ก ผัวของยิ้มนี่ แล้วทำไมพวกเขาสองคนต้องสวีทกันขนาดนั้นด้วย แล้วที่พวกเขาคบผู้หญิง ก็เพราะหวังหน้างั้นเหรอ
นะ ฉันขอร้องละ
เรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะวะ แต่ตอนนี้กูทั้งแสบทั้งคัน เป็นอะไรไม่รู้ว่ะ มึงดูหน่อยดิ
ไหน ดูดิ
โอ๊ย โอ๊ย
อี น่าเกลียด โอ๊ย ฉันรับไม่ได้
เฮ้ย ทั้งบวม ทั้งแดงขนาดนี้ แกติดเชื้อมาหรือเปล่าวะ ไอ้โอ๊ต ฉันบอกแกแล้วไง ถ้าไปมีอะไรกับคนอื่นให้ป้องกันไง
เฮ้ย กูเปล่านะเว้ย กูไม่เคยนอกใจแพมสักครั้งหนึ่งเลย ไอ้
ถ้าแกไม่ได้นอกใจแฟนแก แกก็ติดเชื้อจากแพมแล้วล่ะ
ยิ้ม ฉันมีเรื่องใหญ่อยากจะบอกแก ผัวฉันกับผัวแกเขาแอบคบกัน
อะไรนะ แกว่ายังไง ผัวฉันกับผัวแก แอบคบกันเหรอ
แพมนอกใจฉันงั้นเหรอ ฮะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่งั้นนะ แกจะไปติดเชื้อมาจากไหน
น้อย แพมแอบไปนอนผู้ชายคนอื่นงั้นเหรอ ทำแบบนี้กับฉันได้ไงวะ ฉันจะไปเลิกกับมัน โอ้ย
ฉันนี่ไม่เข้าใจเลยนะ ฉันทั้งสวย แล้วก็ทั้งแซ่บขนาดเนี้ย ทำไมพี่โอ๊ตต้องชอบผู้ชายด้วย หรือที่ฉันแก้แค้นไป มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
แกแก้แค้นยังไง
ใช่ คนที่ไม่ซื่อสัตย์แบบนี้ เลิกกับมันไปเลย
ได้
แต่คืนนี้แกไปดื่มกับฉันหน่อยสิ ฉันไม่อยากกลับบ้านแล้วว่ะ เราเลิกกัน นี่ไม่คิดจะเคลียร์กันหน่อยเหรอ โอ้ยฉัน โอ้ย โอ้ยสวย พี่โอ๊ต พี่เป็นคนนอกใจฉัน แล้วพี่ยังมีหน้ามาบอกเลิกฉันก่อนอีกเหรอ พี่เป็นคนผิดนะ ไม่ใจร้ายเกินไปหน่อยเหรอ
แพมมาแหละเป็นคนนอกใจพี่ก่อน แพมไปนอนกับผู้ชายคนอื่น จนเอาเชื้อมาติดพี่เนี่ย น้องชายพี่บวมมันใช้งานไม่ได้แล้ว
พี่พูดบ้าอะไร ที่น้องชายพี่ต้องเป็นแบบเนี้ย มันก็เป็นเพราะว่า
ไอ้โอ๊ต ตอนนี้น้องชายฉันบวมเหมือนของแกเลย ที่เราติดโรคนี้เหมือนกัน เพราะแกแอบไปนอนกับเมียฉันมาใช่ไหม ถ้าไม่งั้น เราจะติดโรคนี้เหมือนกันได้ไง ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เล็กไม่ใช่ ไอ้เพื่อนเล็ก เล็กฟังก่อน
นี่ยิ้มเขาแก้แค้นเหมือนกับฉันเลยเหรอ
ไอ้เล็ก เล็ก ไม่ใช่เล็ก ไอ้เล็ก โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูแสบ แสบ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย
หยุดก่อน หยุดก่อน
ไอ้เล็ก ไอ้เล็ก
มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ โอ๊ย ที่น้องชายของพวกพี่บวมมันก็เป็นเพราะพริกป่น
อะไรนะ
ก็พี่นอกใจฉันนี่ ฉันก็เลยแก้แค้น ด้วยการเอาพริกป่นไปโรยที่กางเกงในพี่ไงล่ะ
แพมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พี่ไม่เคยนอกใจแพมเลยนะ
นี่พี่ยังมีหน้า มาแก้ตัวอีกเหรอฮะไอ้ผัวไอ้สวยไอ้ผัวบ้าพี่โอ๊ตทำแบบนี้โอ๊ย
ไอ้เล็ก เมื่อวานมียืมรถกู
ฉันได้ยังไงอะ
อย่าบอกนะเว้ย ว่ามึงเอาไปรับสาวอ่ะฮะ
เออ ไอ้โอ๊ตกูขอโทษ
เฮ้ยไอ้เล็กมึงมันโถ่เอ้ย ไอ้เล็ก โอ้ย
ฉัน เข้าใจผิดงั้นเหรอ คนที่นอกใจ ก็คือพี่เล็ก
ก็ใช่นะสิ โอ้ย น้องชายพี่โดนพลิกขนาดนี้ คงสืบทอดตระกูลไม่ได้แล้วมั้ง
โธ่พี่โอ๊ต ฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาลนะไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
แพมนี่ไม่เคยเชื่อใจพี่จริงๆเลยนะไม่เป็นไรพี่เลิกบ่นได้แล้วเดี๋ยวฉันขับรถเองฉันขอโทษนะโอ้ย